เออสวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะโอ้ย
มันก็บ่ใส่ๆคือเขา
อืมผม
นะ
ต้องเสียแหละมันฉ่ำ
อืม มันเป็นฉ่ำๆอันนี้คือจังมัน
อุ้ย เฮ็ดเอง
อ๋อแล้วแล้วนะเขาเดียวนะ
<laughs>
เอาเจ้าของเมื่อกี้นี่บ่
เออ
ของแท้
<laughs> เฮ็ดเองก็ได้นี่
หลังจากเลือดดังซะเลือดดังสายไปแล้ว
เออ
เห็ดปน เอามาทูเนี่ยนะมาตรฐาน
เอาปลาทูนี่ละ <laughs> มันหลายกินให้มันเบิด
อืมเราตำปนไปกินไปแล้ว
อืม
แกบ่
แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะ
แกหรือปลา
ปลา แจ๊ะปลา เออ เอาสองตัว
เขาเขาเขามีอะไรที่กินได้เขาเอาสามตัวก็ได้ตัวพริกหน่อยๆก็ได้
<laughs>
แข็งๆไหมไม่ต้องมีน้ำไหม
เออ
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 แก้วปลาทูคนรวยมีอย่างบ่ มีเงินทำอะไรก็ได้ เครียดหลาย เฮ็ดแขนเขาไปเติมน้ำได้ฮะพี่น้องเขาอยู่ทั้งพุ่นเนาะ
อืมแม่น
กดน้ำร้อนใส่ก็ได้ดิน้ำปลาใส่ก็ได้
อืม
อีกอันหนึงก็ยำปลาทูนั่น เคยกินบ่ยำปลาทู
เคย
แต่บ่ยำปลาทูกับปลาทูยำ
โอ๊ย มันก็สิบ่อันเดียวกันน่ะติ
บ่เด้
อืมเอา <laughs> มันแม่นไข่บ่น่ะ
บ่ปลาทูผู้
ปลาทูผู้จั่งใดนั่นแหม
ว่าปลาทูแม่ ปลาทูผู้ ห่วย
อิหยังมันคัน
โอ้เจียงเลยเลย ก็คือทำปลาทูอยู่
<laughs> โอ๊ยมันเป็นจั่งใดน้อ
นะ
ฮึ โอ๊ย
อีหลีตัวนี้
มันก็คือคอหักอยู่
มันแห้ง
<laughs> อันนั้นน่ะเจ้า แมงวันก็หลาย
นี่เก็บไว้เล็มนี่ บ่ถิ่มนี่
อืม แต่ว่าตามันเสียแล้ว เร็วๆเราตำแล้วแล้วเด้
อื
เหลือแต่ปลาลง
ม
<laughs> คือหลั่นแห้งแท้
ยานระเบิด
โอ้ย เออคือเงียบไปแล้วฮึ
พักกินข้าว
เอาติ โอ้ลืมว่าผักแจงเนาะ
พักเที่ยง เมื่อคืนพากันเฮ็ดโอเบิดคืน
นี่
อิหยัง
นี่ตัวแม่แท้แน่นอน
มันจะกินไข่ติดเลย
แม่น
อ๋อ เป็นหยังคือฮู้ว่าตัวแม่บัดนี้
คิดว่า
ติ
มันหนามันสั่นหนามันเหียน
อืม
เพราะมันหักบ่หลายมันคาพุง แม่นบ่เอา เออนั่น ผักยกแล้วก็ตำใหม่ <laughs>
เสียงคือคุ้นๆวะ
อิหยังวะ <laughs> เสียงสวรรค์มาแล้ว
บ่ใช่เลยนั่น
<laughs>
มาอย่างไร
บัวหิมะ
บัวหิมะ
หิมะ
บัวหามิ
เอ้าฟงออกก็บอกกันนะ อืมเอาเจ็บใจขึ้น
ปล่อยอย่างสองคน อืม เนื้อมันไหลไง
เอา <laughs>
กลัวแล้วมติบ่เอกฉันท์
ฮะ
ปลามันตัวใหญ่
โอ้ยตัวแม่อยู่
เนื้อมันเยอะ
แต่มันหนังไข่หมด
เอาเพลง
<laughs> ลูกกลับบ้านแล้ว แมว
แล้วมันว่า
อ๋อหิวติฮะ
แล้วมันว่า
เธอกินปลาทูเลย <laughs> กินได้บ่
กินอาหารไม่ได้
ให้กินอาหารเม็ดก่อนติ เห็นบ่เธอกินปลาทู
กินมาคือกันหาหัว
อยู่หันก่อน อยู่หันก่อน เดี๋ยวก็ได้กิน <coughs> ลำโพงบ่ มันแนวติดรถ เอาบ่แบต เออลำโพงแม่นบ่เพราะว่ามันแม่นล่ะ บรรยากาศตอนเที่ยงๆ
รู้รู้ ย่างเพิ่นอยากห้องอยู่ตุลุ ดูได้แล้วบัดนี้หมาบ่วนมันดอก
อืม เขาเริ่มจะสมานฉันท์กันแล้ว
แม่น
อืม
ถุงใหญ่ๆอยู่ไสถุงใส
ใส่
ใส่ป่น
ใช้ทำไหนเนี่ยทำถุงใส่ทานบ่
บ่ถุงใส่แกง
<laughs> ทุกเงินที่มันยังหน่อยห้อยข่อยไหม <laughs>
ฮะ บ่มันสิเอาใหญ่ๆ
ที่ใส่แน่ๆบ่
อืมลุกขึ้นแล้ว เอ้าครัวพร้อมติ เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ